ครับรายการพอดแคสต์ Supersub Thailand นะวันนี้อยู่กับผมตีบางพลีนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวนะของทีมราชนาวีนะทีมใน Thaileague สองนะกับโค้ชหนุ่ยเฉลิมวุฒิสง่าผลนะครับ สวัสดีครับโค้ชหนุ่ยครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมอ่ะขออัปเดตข่าวกันนิดนึงฮะในช่วงนี้ของทีมทำอะไรกันอยู่หลังจากที่มีการผ่าทีมค่อนข้างหลายตำแหน่งเลยในช่วงเปิดตลาดรอบที่สองได้ตัวผู้เล่นดีๆบางตัวก็เป็นตัวประสบการณ์เข้ามาครับแต่ว่ามันก็ต้องหยุดไปเพราะโควิดแล้วรอบสองเข้ามาตรงนี้ฮะช่วงเวลานี้ทำอะไรกันอยู่ด้วยจังหวัดระยองเองเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดด้วยฮะมีผลกระทบในการเตรียมทีมต่อเนื่องตรงนี้บ้างหรือเปล่าครับ
ครับก็ก็แน่นอนนะครับเอ่อก็ไม่ใช่เฉพาะราชนาวีนะครับแล้วก็พื้นที่ของระยองนะครับที่ผมว่า เอ่อณตอนนี้ก็ทั้งทั่วประเทศส่วนหนึ่งแล้วก็ยังต้องเป็นเรื่องของทั่วโลกด้วยนะเกี่ยวกับ
ครับ
เอ่อเชื้อโรคโควิดเนี่ยนะครับก็ฉะนั้นตรงนี้เนี่ย มันก็กระทบต่อทุกทุกส่วนแน่นอนไม่ใช่เฉพาะเรานะครับแต่ว่า ก็ก็ส่วนหนึ่งก็คือก็ต้องดูมาตรการไปเรื่อยๆจากรัฐบาลนะครับว่า
ครับ
จะมีมาตรการเข้มงวดแค่ไหนแต่เราก็ เป็นทีมที่ชื่อว่าเป็นทีมของหน่วยหน่วยราชการด้วยนะครับฉะนั้น
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องเป็นตัวอย่างให้กับ ทั่วไปนะฮะฉะนั้นก็ถ้ามีคำสั่งปุ๊บเราก็ต้องปฏิบัติทันทีเลยแต่ตอนนี้นะครับเราก็ถือว่าเป็นการซ้อม แบบที่ ไม่ไม่สามารถที่จะซ้อมทีมได้นะฮะ
อ๋อ
นะฮะมันก็เลยต้องเป็นการซ้อมที่เว้นระยะแล้วก็มีการเช็ค เรื่องของร่างกายทุกวันก่อนเข้าสนามนะครับก่อนพื้นที่สนามแล้วก็ ในช่วงที่หยุดก็ถ้าใครจำเป็นที่จะต้องออกนอกพื้นที่นะครับจะต้องมีหนังสือ แล้วก็จะต้องมีการตรวจเวลากลับเข้ามานะครับอย่างละเอียดกว่าปกตินะครับกับคนที่อยู่พื้นที่แต่
อืม
ก็เน้นหลักๆก็พยายามให้นักฟุตบอลเนี่ย พยายามพักอยู่ในพื้นที่ในช่วงนี้นะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องการฝึกซ้อมนั้นก็แน่นอนนะครับในช่วงเปลี่ยนถ่ายนักเตะในช่วงเปิดตลาดเนี่ยนะฮะก็ ก็ ช่วงนั้นก็เป็น ภาวะเรื่องของสภาพเศรษฐกิจที่ผ่านมาในช่วงโควิดนะครับแล้วพอมีการเลื่อนหรือว่าก็มีการเลื่อนของการแข่งขันเนี่ยมันก็ทำให้งบประมาณของทีมซึ่งเราก็ถือว่า ท่านประธานก็บอกแจ้งแล้วว่าเราไม่ได้เป็นทีมที่มีสปอนเซอร์เยอะนะฮะฉะนั้นนักฟุตบอลที่ที่ถูก
ครับ
offer มาในเรื่องของ รายได้ที่เขา
โอ้
จะพึงมีเนี่ย ก็จริงๆเราก็ไม่อยากไม่อยากให้นักเตะไปกลางคันนะครับที่จริง
ครับ
ที่คุยกันไว้ท่านประธานก็อยากให้นักเตะเนี่ยอยู่กัน ให้จบตลอด ทั้งลีกนะครับ
อืม
ทั้งทีมงานทั้งสตาฟโค้ชได้ทุกคนเนี่ยนะก็เป้าหมายตรงนั้นเพียงแต่ว่า เมื่อเจอสถานการณ์ตรงนั้นก็มีการ ลดค่าใช้จ่ายอะไรลงไปบ้างเนี่ยมันก็ทำให้นักเตะบางคนซึ่งได้รับ offer มาก็มาขอเจรจา เรื่องสัญญาแล้วก็ขอย้ายทีมกันไปส่วนหนึ่งก็ท่านประธานก็ก็เข้าใจนะฮะแล้วก็เห็นใจนักเตะซึ่งเขาก็ บางคนก็ก็จำเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องจะต้องมีนะฮะตรงนี้ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราก็เสียดายในช่วงท้ายของฤดูกาลมันก็เลยทำให้เราผลงานเราค่อนข้างที่จะ ก็เรียกว่า ผิดหวังหน่อยนะครับ
อืม drop ลงนิดหน่อยอ่า
แต่ว่า อ่าแต่ว่ามันก็ยังจริงๆแล้วในเป้าหมายก็ยังโอเคนะครับท่านประธานก็เปลี่ยนจากเป้าหมายที่เราอ่าน่าจะต้องอ่าให้อยู่ในเลขตัวเดียวเผื่อเลื่อนชั้นแต่ตอนนี้ก็คือต้องรักษา
ครับ
ต้องรักษา อันดับให้อยู่กลางๆแล้วก็ให้อยู่รอดไปก่อนในปีนี้นะเพราะว่า
อืม
เพราะว่าค่อนข้างที่จะกระท่อนกระแท่นในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยแล้วก็ตัวผู้เล่นที่เราจะต้องสับเปลี่ยนแต่ก็ยังถือว่าโชคดีนะครับที่ที่เราก็ ยังได้นักเตะมาทดแทน
ครับ
ในตำแหน่งที่ขาดไป แล้วก็คิดว่า ในในชุดที่ ที่เราได้มาใหม่เนี่ย นะครับทั้งดักลาสทั้งปรินซ์ทั้งคาสุที่เป็นเซนเตอร์เนี่ยซึ่งมาปิดปิดจุดได้เหมือนกันแล้วก็มาเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของ แท็กติกการเล่น
ครับ
ได้ได้ได้มากขึ้นจริงๆเนี่ย ถ้าถามผมในส่วนการทำงานด้านโค้ชเนี่ยเราพร้อมแข่งขันเลยนะครับ
อ๋อ
แล้วเราก็ยังคิดว่า ถ้าเราพร้อมแข่งขันเลยในช่วงนี้ซึ่งเรามาปิดในเกมรับ ที่จะแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็มีความหลากหลายในเกมรุกมากขึ้นเนี่ย
ครับ
นะโดย pattern ของทีมก็ยังเป็นระบบเดิมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราเราเล่นดีแต่แพ้นะมันก็เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเรื่องของเทคนิคเล็กๆน้อยๆความผิดพลาดในการเสียประตูแล้วก็จังหวะที่จะได้ประตูมันมันไม่เด็ดขาดในช่วงท้ายๆมันก็เลยทำให้
อืม ครับ
เราต้องมาดิ้นรนที่จะต้องคือเราไม่ได้มองว่าอีกนิดเดียวมันก็ขยับไปสามารถเป็นเพย์ออฟได้แต่ว่าอีกก็ไม่ไกลที่มันจะตกไปอยู่ในโซนอันตรายได้นะ
อืม อ่า ตอนนี้ตอนนี้ราชนาวีตามพื้นที่เพลย์ออฟเก้าอ่าแต่ก็ตามโซนตกชั้นห่างอยู่โซนตกชั้นอยู่ก็ไม่ไกลเหมือนกันอ่าครึ่งครึ่งกลางๆอืม
ครับ ใช่เรา ใช่เราก็ไม่ได้มองว่าเฮ้ยจะไปตรงนู้นเราก็ต้องมองว่าเราก็ต้อง save ในเรื่องของคะแนนของช่วงห่างของของคะแนนข้างล่างไว้ด้วยนะครับ
ครับ
แต่ว่าในส่วนความหวังเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าระดับที่จะไปสู่เพย์ออฟเนี่ยมันก็ มันก็ไม่ไม่ไม่ไกลเกินเอื้อม
อืม
นะแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้นะฮะเพราะว่ามันยังเหลืออีกตั้งครึ่งทาง
ครับ
นะครับมันก็มันก็ทำให้เราก็ยังมีความหวังนะครับแต่แน่นอนนะครับ เมื่อมันพร้อมที่จะแข่งขันแต่เอ๊ะพอสถานการณ์ของโควิด มาเยือนอีกเนี่ยในระลอกสองเนี่ยมันก็เลยทำให้เราต้องชะงักอีกคราวนี้
อืม
เราก็มีบทเรียนจากจากช่วงเริ่มฤดูกาลที่เราสี่แมตช์แรกแล้วมาเจออยู่โควิด
ครับ
ซึ่งสี่แมตช์แรกเนี่ยเราผลงานดีมากก็เกาะอยู่ในสามทีมนำนะฮะแต่พอมาหยุดช่วงโควิดนะฮะ
อืม
เอ่อ มันก็เลยเป็นช่วงที่ตั้งสี่เดือนเนี่ยนะฮะมันทำให้เอ่อการฝึกซ้อมเอ่ยการเน้นเรื่องของระบบการเล่นเกมเพรสซิ่งที่เคยมีอย่างต่อเนื่องดุดันมันก็เลยค่อย มันก็เหมือนกับหายไปนะฮะมันตรงนั้นนะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่ว่าเราคิดว่าในส่วนการทำงานโค้ชเนี่ยก็คิดว่านักเตะทุกคนเนี่ยคงจะมีคงจะยึดความพร้อมอะไรตรงนั้นไว้ที่เราที่เรามีมาเรื่องตอนต้นฤดูกาล
ครับ อ่าเท่ากับว่าเรามีเรามีบทเรียนละจากต้นซีซั่นอ่าฉะนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นอีกอ่า
นะครับ ใช่อันนี้คือบทเรียนอันดับแรก อ่าบทเรียนอันดับแรกแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นอันดับที่สองก็คือว่าพอดีมันมีนโยบายในเรื่องของการเปลี่ยนตัวผู้เล่น ได้ทั้งหมด
ครับ
นะฮะนี่คือคือเป็นปัญหาหนึ่งของทีมที่มีมาตรฐานอ่าอย่างเรามันมีมาตรฐานเดียวก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแต่ว่าทีมอื่นเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนได้ทั้งทีมบางทีมเนี่ย
อืม อืม
ยุบไปก่อนแล้วก็มาสร้างทีมก่อนการแข่งขันใหม่ซึ่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเปิดโอกาสให้แต่ละทีม ได้สร้างทีมกันใหม่
อ่า
คราวนี้ไอ้ทีมที่นำอยู่เนี่ยมันไม่มีความจำเป็นต้องสร้างทีมใหม่
ครับ
แต่ว่าพอไปไปเราทำสเกลไว้ทุกทีมหมดแล้วในช่วงต้นฤดูกาลนี้อันนี้อันนี้ฝากเป็นข้อคิดนะครับว่า
อ่า
ว่าคนที่คนที่คนที่คุมเรื่องของอ่าตรงเนี้ย อ่าพูดง่ายๆก็คือสมาคมอ่ะนะเวลาจะวางแผนทำอะไรแล้วเนี่ยไม่ได้นึกถึงความเสียหายในในส่วนรวมคือคนที่คิดเรื่องของระบบการจัดการแข่งขันวิธีการแข่งขันอะไรเนี่ยอาจจะไม่เคยทำงานกับเป็นส่วนหนึ่งของทีมฟุตบอลที่เกิดความเสียหายแต่ละครั้งที่คิดขึ้นมา
ครับ อืม
อันนี้ยกตัวอย่างอย่าง อย่างเอ่อเปลี่ยนตัวต่างชาติได้ห้าตัวเปลี่ยนตัวผู้เล่นของไทยได้หมดเนี่ย
ครับ
เอ่ออันดับแรกคือไม่ได้ฝึกให้เขาแก้ไขในสี่แมตช์ที่เขาพลาด
อืม
นะเป็นการเปิดโอกาสให้เขาสร้างทีมใหม่
อืม
อ่าอันนี้คือคือปัญหาแรกแล้วนักเตะก็ตกงานโดยปริยาย
อ่า
ต้องไปวิ่งหา คือเรียกว่าเกือบเกือบสิบกว่าคนสิบห้าคนถึงยี่สิบคนน่ะที่วิ่งเข้ามาหาราชนาวีเพื่อที่จะ ขอเล่นเพราะว่าทีมถูกยกเลิกถูกยกเลิกสัญญาของทีมนี่คือปัญหาที่โอ้โหเด็กเซ็นสัญญามาแค่สี่แมตช์แรกแล้วก็ต้องตกงานทั้งที่เขามีค่าใช้จ่ายตลอดทั้งปีที่เขาระบุไว้อยู่แล้วแต่ว่าทีมกลับยกเลิกสัญญาโดยจ่ายกันเดือนเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ก็น่าสงสารหลายๆคนกระทั่งปัจจุบันเนี้ยเผลอๆก็ยังไม่มีทีมลงเลย
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็เป็นข้อคิดเนาะอ่า
อ่า เป็นข้อคิดที่ดีเลยแล้วก็ทำไมไม่ให้ทีมเหล่านั้นเนี่ย แก้ไขล่ะให้โค้ชหรือทีมอะไรเงี้ยแก้ไขเขาเรียกแก้ไขในเชิงของเทคนิคของแท็กติกทีมแต่ว่าไม่ใช่แก้ไขโดยการเปลี่ยนทีม
ครับ อืม
นะฮะอันเนี้ยมันเหมือนกับเอ่ออย่างที่บอกอะแล้วทีมราชนาวีซึ่งไม่ได้เป็นทีมที่มีงบประมาณสูงแต่ว่าเป็นทีมที่สร้างทีมขึ้นมาแล้วเกิดเอ่อการเล่นที่ที่ที่พอเหมาะกับเกมการแข่งขันที่ผ่านมาแต่ก็ต้องมาเจอ สถานการณ์แล้วก็ต้องมาเจอคู่แข่งขันที่เราจะต้อง จะต้องโอ้โหแบบเขาก็เขาก็เหมือนกับมันมันเป้าหมายเรามันก็เลยเลย
อ่า
พลาดไปด้วยส่วนหนึ่ง
ก็เลยต้อง drop ลงไปนะตรงนี้
ใช่เพราะว่าเพราะว่าการทำสเกลกับกับคู่แข่งขันที่เราทำมาเนี่ยทั้งสิบเจ็ดทีมที่เราจะต้องเจอในช่วงที่เริ่มต้นฤดูกาลเนี่ยเราทำไว้หมดแล้วเพราะว่ารายชื่อออกมาหมดแล้วเราทำสเกลแต่ปรากฏว่าเราต้องมาศึกษาแต่ละทีมใหม่หมดเลยในขณะที่แข่งไปด้วยศึกษาไปด้วยมันก็เลยเป็นเป็นสิ่งที่เราอาจจะเอ่อการทำสเกลมันก็เลยมันก็เลยพลาด
มีที่มาที่ไป อืม ยากขึ้นเนาะอ่า
มันมันยากอ่ะมันยากอย่าใช้คำว่าพลาดมันยากขึ้น นะครับแล้วก็ประจวบกับว่าอย่างที่บอกนะทีมที่มีงบประมาณน้อยๆมันก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแล้ว
อ่า
แล้วในความรู้สึกคือ อ่าเด็กก็ช่วยเล่นมาแล้วแต่ว่า เขาก็น่าจะน่าจะไม่จำมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนเขานะฮะอันนี้คือส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า
ครับ
เอ่อ เรา เราดันมาในบทเรียนที่บอกเมื่อกี้นี่ก็คือว่าเอ่อในสถานการณ์สี่เดือนเนี่ย มันไอเกมแท็กติกที่เราเคยมีอ่ะมันก็มันก็มันก็เหมือนกับมันต่ำชั้นลงไปอะนะฮะมันตรงนั้นนะที่เป็นบทเรียนที่เราจะต้องมาเจอครั้งนี้อีกครั้งเนี้ยที่จริงเราผสมกลมเกลียวเอากลมกลืนในเรื่องของตัวผู้เล่นที่ได้มาใหม่แล้วแล้วก็ลงเทสซ้อมกันช่วงเอ่อสองหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่จะเปิดแมตช์แรก
อืม ครับ อืม
เมื่อปีที่แล้วก็ถือว่าทีมมีแววเลยว่าจะจะกลับมาดีขึ้นนะแล้วก็จะสามารถต่อกรกันได้ทุกทีมแต่ปรากฏว่าพอจะเข้าลงตัวปุ๊บก็มาเลื่อนในช่วงโควิดอีกนะซึ่ง
อืม อ่า
ซึ่งมันก็จะเหมือนซ้ำในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ว่านั่นก็คือบทเรียนของเราแล้ว
อืม
ฉะนั้นเราก็ต้องทำงานหนักมากกว่าเดิมแล้วก็เรียกว่าต้องเข้มเหมือนกับให้นักเตะเอ่อได้รู้สภาพของการเล่นได้รู้แท็กติกของการเล่นตลอดเวลาทุกวันทุกสัปดาห์ที่เราฝึกซ้อม
อืม
นะครับ
อ่าอาจจะต้องเข้มหน่อย
นี่ก็คือบทเรียนที่ใช่ครับเนี่ยนะฮะแล้วก็คิดว่า คิดว่าถ้า ถ้าโอเคละ ผมก็มองว่าถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงเนี่ย เราก็ยังก้าวไปสู่การเพลย์ออฟได้นะครับในศักยภาพที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี้ยครับ
โอเคอ่ะเพราะว่ามีบทเรียนมาหมดละแล้วก็ตอนนี้ก็ได้แต่ซ้อมกันอาจจะต้อง ควบคุมในเรื่องของโควิด สิบเก้า ด้วยอ่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบทเรียนจากในช่วงโควิดระลอกแรกก็น่าจะส่งผลดีให้กับราชนาวีในช่วงการกลับมาแข่งขันอีกครั้งหนึ่งอ่ะก็ถือว่าพอสมควรนะฮะกับ
ครับ
การอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพราชนาวีนะครับกับโค้ชหนุ่ยเฉลิมวุฒิสง่าผลนะครับวันนี้ต้องขอบคุณโค้ชด้วยนะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะครับผม
ครับ ครับขอบคุณมากครับด้วยความยินดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม